สวัสดีครับ Doi Channel5 ฉันจะเป็นหมาหัวยาวให้ดู หมาสีขาวด้วย
ฉันเป็นปีศาจหมาหัวยาว อืออ่ะอ่ะอ่ะฉันอยากกินคนมาก อืออ่ะอ่ะแกเป็นใคร อืออ่ะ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 อยากกินคน
แกเป็นใคร ฉันไม่ใช่หมาปีศาจ ฉันเป็นหมาตัวผู้ ฉันชื่อดอย ฉันคุยกับหมาปีศาจ มันโหดร้ายมาก มันโหดร้ายมาก มันอยากกินคนมาก ฉันไม่อยากกินคน ฉันเป็นหมาไม่อยากกินคนมาก
อ่ะอ่ะอ่ะฉันคือหมาปีศาจอืออ่ะฉันคุยกับหมาชื่อดอยอยู่อยากกินมันมากอืออ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นหมาชื่อดอย ฉันไม่ใช่หมาปีศาจ แกเป็นใคร
ฉันคือหมาปีศาจอีอีอะอะอะฉันตายแล้วอืออะอะฉันเป็นหมาปีศาจอีอีอะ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 
กดติดตาม Doi Channel5 สวัสดีครับ กดเยอะๆเลย TikTok เพจ Facebook ด้วยเยอะๆ